จากกลับมา อบไอ รักเก่า เย็นลมเหมัน ผ่านพันยิ่งผ่าสะท้อน โอ้น้องบังอ่อนก่อนนั้นเคยทอดเจ้า รังเที่ยวชมงานพระธาตุพนมยามหนาว ที่ยังไม่ลืมนกเยาโอ้ แม่สาว ขอบพระคุณครับขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือและกำลังใจนะครับขอบคุณครับ
ครับผมผ่านพ้นกันไปนะครับกับผลงานเพลงหนาวลมที่เรนูนะครับ
เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าลิปซิงหรือเปล่านะพี่ปั๊มคะโอ
โอ้โหนะครับ
้
ได้ลุ้นแล้วนะครับตอนนี้
ในระหว่างนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ผู้เข้าประกวด 3 ท่านสุดท้ายนะคะ
ครับผม
ลำดับที่ 13 14 แล้วก็ 15 นะคะ เตรียมพร้อมที่ด้านข้างเวทีค่ะ
ครับผมนะครับ
ค่ะตอนนี้เนี่ยเขารับพวงมาลัยจากแม่ยกเรียบร้อยแล้ว
นะครับ
นะคะ บรรยากาศดูต่างจากชุดก่อนหน้านี้
ครับผมนะครับต่างมากด้วยนะครับ
ต่างมากนะคะ
ครับผม
ยังไงคะ
เดี๋ยวเชิญตรงกลางนิดนึงนะครับนักร้อง
ค่ะ
ครับ ให้น้องๆให้น้องขอคะแนนจากคณะกรรมการเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
ครับผมก็ไม่ขออะไรท่านคณะกรรมการเยอะมากมายนะครับ ก็คะแนนเต็มร้อยก็ขอสัก 99.9 ก็พอครับ
โอ้โหนะครับ ขอแค่นี้เองเหรอ
ครับขอแค่นี้เองครับ
มักน้อยนะคะ
ครับผมแต่ว่าคนที่ได้ที่หนึ่งเขาได้คะแนนเต็มร้อยนะครับ
ค่ะ
นะครับไม่เป็นไร
ถ้าอยากได้ที่หนึ่งเนี่ยต้องขอ100 เต็ม
ครับผม
ขอแค่ 99.99
ครับผมไม่เป็นไรครับนะครับ
ค่ะ
การแสดงในวันนี้เราเตรียมตัวกันมานานแค่ไหนครับ
เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้นะครับสัมภาษณ์สักคนหนึ่งหน้าตาน่าสัมภาษณ์มาก นะครับ
ค่ะ
พี่เขาสั่งหรือว่าเราทำเองครับ อ๋อช่วยกันทำที่แนะนำให้นะครับแล้วส่วนใหญ่พี่คิดหรือว่าเราคิด
ค่ะ
ก็ช่วยกันทั้งสองฝ่ายครับพี่เขาคิดบ้างผมก็ช่วยแย้งบ้างอะไรแบบนี้
หนูกล้าแย้งด้วยเหรอลูก
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับโอ้โหนะครับ
ช่วยกัน
แสดงความคิดเห็นนะคะ
ครับผม
เรางัดกันด้วยเหตุผล
นะครับ
ถ้าเราสวยกว่าพี่ก็ต้องยอมนะคะ
ครับผมนะครับ
ค่ะพี่ปั๊มคะ
ก็เป็นการแสดงที่แต่งตัวได้เข้ากับบรรยากาศของเพลงนะครับครับผมนะครับก็เป็นเพลงหนาวลมที่เรนูนะครับเรนูรู้สึกว่าจังหวัดนครพนมใช่ไหมครับครับผมนะครับ
ค่ะ เข้ากับบรรยากาศนะคะ ค่ะ ค่ะแต่คนที่ร้องนี่อยู่
อยู
101 เมื่องเกินร้อยนะคะค่ะ
ร้อยเอ็ดนะครับ ครับผมก็
ค่ะ
พร้อมที่จะพักผ่อนหรือยังครับ
ขอฝากอีกอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
อีกอย่างหนึ่งเชิญเลย
ค่ะ
คือวันที่
ครับ
31 นะครับ จะมีการประกวดร้องเพลงดาวกระจุยนะครับ คือผมก็ประกวดด้วย ก็ขอให้ทุกคนไปช่วยเชียร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมนะครับ ช่วยกันเชียร์ด้วยนะครับ
ไปแน่นอนโดยเฉพาะพิธีกรนะคะจะตามไปเชียร์
ครับผมนะครับเชิญพักผ่อนนะครับแล้วก็
นะคะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณ
พบกับกิจกรรมช่วงต่อไปของเรานะครับ
ค่ะเราก็คั่นรายการก่อนที่จะ เหลืออีก3ท่านสุดท้ายสำหรับการประกวดร้องเพลงในคืนนี้นะคะคั่นรายการโดยการมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีค่ะ
ครับผม นะครับเรียนเชิญอุปกรณ์
ค่ะ
สลากรางวัลเลยนะครับพร้อมกับของรางวัลนะครับแล้วก็
ในช่วงนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ณลินทิพย์พิมพ์ประสิทธิ์ค่ะผู้จัดการอาคารหอพักซอยพหลโยธิน
ครับ
45 นะคะให้เกียรติในการมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีค่ะ
ครับผมเชิญด้านบนเวทีเลยนะครับ
ในช่วงนี้ ค่ะแล้วก็เรียนเชิญช่วยจับรางวัลนะคะทั้งหมด5รางวัลด้วยค่ะ ว้าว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 
ช่วงนี้จะเป็น4รางวัลครับพี่ปูครับ
4รางวัลนะคะเป็นรางวัลใหญ่ด้วยนะคะพัดลมนั่นเองค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มา3แล้วนะครับเหลืออีก1รางวัลนะครับเดี๋ยวรอมอบกันเลยนะครับเราก็แบ่งกันนะครับ
ตอนนี้รางวัลอยู่ในมือของเราสองคนแล้วนะคะ4 รางวัลด้วยกัน
ครับผม
รางวัลแรกเลข2หลักค่ะ รางวัลแรกเป็นอะไรดีคะ ตะกร้าผ้า อยากให้ผู้ชายได้อะ
ตักกระพา
<laughs> เพราะว่าผ้าจะได้อยู่ในตะกร้าให้เรียบร้อยนะคะหมายเลข18ค่ะ มีไหมคะลุกแล้วก็ขึ้นด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ มีไหมลูก
มาเลยครับมาเลย ยังไงนะครับยังไงครับ
งั้น
หายไปแล้วหายไปแล้วอดครับหายไปแล้วอดครับ ต้องมีหลักฐานนะครับ
รางวัลต่อไปนะคะท่านต่อไปนะคะหมายเลข196ค่ะ
196ครับมีไหมครับ
มีไหมคะกลับไปนอนแล้ว
196 มาแล้วนะครับ เอาตกลงว่าลุกไปห้องน้ำหรือว่าลุกมารับรางวัลครับมาเป็นแถวเลย
196 รับได้เลย ลุกไปห้องน้ำนะคะ
196มีไหมครับ196มีนะครับมีด้านบนเวทีเลยนะครับ
มีค่ะ
หมายเลขต่อไปหมายเลข159ครับ มีไหมครับ159มีนะครับมีเชิญเลยนะครับ159และหมายเลขต่อไป ขึ้นต้นด้วย6ครับ ลงท้ายด้วย8ครับ และหมายเลขที่ออกได้แก่68ครับ
ตอนนี้ผู้เข้าประกวดนะคะ หมายเลขสุดท้ายนะคะ รายงานตัวที่ด้านข้างเวทีด้วยนะคะ
นะครับ อันนี้ของข้างในไม่รู้เป็นอะไรนะครับแต่ว่าใหญ่มากนะครับรู้อย่างเดียวว่าใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
ของเล็กนะครับแต่ว่ากล่องใหญ่อันนี้นะครับเป็นมาตรฐานที่เราจัดให้นะครับ
ค่ะ โอ้โหพัดล
ต่อไปนะครับเป็น
ม
เครื่องปรับอากาศชั้นดีนะครับ
ค่ะ
ถ้าน้องอยู่ปีหนึ่งนะครับถ้าน้องพาไปนะครับพี่ห้องจะขอใช้แล้วน้องก็ใช้ของพี่ที่เก่าแล้วนะครับนะครับมีอีกหนึ่งตัวนะครับ
อย่าเรียกว่าขอใช้เลยค่ะยึดของน้องค่ะ
ยึดของน้องนะครับจับเพิ่มนะครับจับเพิ่ม
ค่ะ จับเพิ่มค่ะอาจารย์ค่ะค่ะหนึ่งรางวัล
นะครับแทนหมายเลข 18ที่หายไปนะครับ
ค่ะ
จับเพิ่มแล้วหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลขนี้ครับ
พัดล ม
3ขึ้นต้นครับ
ค่ะ
แล้วก็5ครับ
ลงท้าย
ลงท้ายครับ อยู่ที่ว่าจะมีเลขตรงกลางหรือเปล่าหมายเลขที่ออกได้แก่305นะครับ305มาเลยครับ
มาเลยค่ะ
นะครับ305อันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าเขาไม่ใช่น้องนะครับเขาเป็นรุ่นพี่เขาเอาไปใช้เองเขาไม่ให้น้องใช้แน่นอนนะครับสำหรับพัดลมเครื่องนี้นะครับ นะครับรับไปเลย ครับผมนะครับ
อันนี้เป็นเสียงกดดันให้พี่มอบพัดลมนี้ให้กับน้องนะคะ
ครับผมนะครับ
ค่ะ
นะครับ ก็มอบรางวัลผ่านกันไปแล้วอีกช่วงหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับพี่ปู
ผู้เข้าประกวดหมายเลข14และ15นะคะตอนนี้นะคะรายงานตัวที่ด้านข้างเวทีนะคะ สำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปเนี่ยพี่บามตอนนี้มาพร้อมแล้วค่ะ
ครับผม ครับผมเขาเป็นใครครับพี่ปูครับ
เขาเป็นคนเมืองดอกบัว กว้างไปไหมคะ
ครับผม
สาวอุบลนะคะ เรียนอยู่คณะมนุษยศาสตร์นะคะเป็นตัวแทนจากหอพักหญิงราชาวดีค่ะ
เสียงเชียร์เริ่มดังแล้วนะครับตอนนี้
ค่ะ
มีป้ายไฟด้วยนะครับ
และเราก็คงต้องมอบเวทีนี้นะคะให้กับน้องเพชรนะคะวิรัน พัฒน์นะคะสุคันธาค่ะ
เชิญรับชมรับฟังกันเลยนะครับ
อุ้ย ผู้ชาย เออ หล่อจัง
นะครับ รับมาลัยรับ โอ้นะครับเป็นแบงค์ล้วนๆนะครับแบงค์ล้วนๆ
แบงกาโม
แบงค์ปลอมล้วนๆนะครับ นะครับรับเลยครับเต็มที่เลยวันนี้ ยังมีอีกครับยังมีอีก
น้องวราทิตนะครับ มารับกระเป๋าสตางค์ด้วยนะครับ
เชิญด้านนี้เลยลูก
น้องวราทิตครับลืมกระเป๋าสตางค์ครับ
ขยับมาตรงนี้หน่อยค่ะ
นะครับ เรามาสัมภาษณ์กันนิดนึงนะครับ
โอ้ พูดคุยกันนิดนึง
ครับ